สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวกระเป๋า Louis Vuitton Sac Weekend นะคะ เป็นรุ่น จี เอ็ม ใบใหญ่มากใบนี้นะคะ ขนาดเขาก็อยู่ที่ประมาณนะคะเอ่อ สี่สิบ คูณสิบเก้า แล้วก็กว้าง ยี่สิบ เซนใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากๆ รุ่นนี้จะผลิตที่ประมาณปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ คือใบใหญ่มากเพื่อนอะไรไม่รู้ เป็นใบใหญ่มากนะคะแบบ สี่สิบเซนอะ ใช่ไหมคะ สี่สิบห้า สูงประมาณสี่สิบแล้วก็กว้าง ยี่สิบนะคะ เป็นทรงช้อปปิ้งนะคะ ใส่ของได้จุมากใบเนี้ย ใบนี้จะเป็นใบที่ยังไม่มี ดี ซี นะคะ เป็นใบเป็นรุ่นวินเทจว่าได้คือ เอ่อตัว canvas ก็คือเป็น canvas ตัว canvas ตัวนี้จะหนาๆนะคะ ตัวหนาๆจะตั้งอยู่ไหมตัว canvas ก็จะหนา มันจะไม่เหมือน canvas รุ่นใหม่ แล้วก็ตัวซับในก็ตัวเป็นซับในหนังหมูนะคะ ตัวอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นหนังหมูนะคะ หูหิ้วก็ เนี่ยซับในจะเป็นหนังหมูนะคะ มันจะเป็นเวลาสังเกตง่ายๆมันจะเป็นจุดๆๆๆเหมือนหนังหมูอะค่ะ เวลาถ้าเวลาไปซื้อหมูสังเกตดู เวลาคือแค่มันทำสีน้ำตาลลงไปนั่นเองนะคะ คือก็ใบ เอ่อหลักสังเกตง่ายๆก็จะมีหมุดข้างล่างนะคะ ห้าหมุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ตัวฐานกระเป๋าก็ ทำมาจากเอ่อแคนวาส แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหนังหมูด้วยหรือเปล่า เพราะว่า ผิวสัมผัสเหมือนก็เหมือนใช่นะ แต่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นหนังหมูหรือเปล่า เพราะว่ามันจะหนานะคะ มันจะหนากว่าตัวซับใน แต่ อาจจะเป็นหนังหมูส่วนใดส่วนหนึ่ง เพราะว่านั่นไม่น่าจะเป็นหนังควายหรือหนังวัวนะคะ เพราะว่ามัน สัมผัสแล้วมันไม่น่าใช่ ก็เอาเป็นว่า น่าจะเป็นหนังหมูเนาะ เพราะหนังมีความหนามาก นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นตัวขอบค่ะเป็นหนังจากด้านล่างนะคะเป็นหนัง หนังเติมนะคะตูดมาก็มีตรงนี้ หนังใช้หนังแผ่นใหญ่มากเลยนะแคนวาสตัวเนี้ย คาวไฮตัวเนี้ยเป็นหนังผืนใหญ่มากผืนเดียวนะคะมาถึงตรงนี้นะคะและตัวนี้ก็เป็นหนังชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านหน้าด้านหลังก็มีหนังปีตัวคาด ตรงกลางเพื่อเป็นตัวยึดกับหูกระเป๋านะคะก็มีกระเป๋าเล็กตรงกลางใส่ของได้นะจ๊ะกระเป๋าตรงนี้มีทั้งสองด้านหน้าหลังนะคะก็เลยไม่รู้ว่าด้านตรงไหนด้านหน้าด้านหลังแต่ถ้าสังเกตตามหลุยก็คือตัวที่เป็นซิปด้านไหนอยู่ด้านก็คือหมายความถึงด้านหลังนะคะตัวนี้ก็จะยังไม่มี B ดี ซี นะคะแต่ บี เอส มีแล้วเดี๋ยวนะคะ บี เอส ก็จะดูยากนิดนึง นะคะว่าอยู่ตรงไหน อ่า บี เอส ก็จะเล็กมาก หรือว่าไม่มีใบนี้ไม่แน่ใจนะแต่เหมือนจะมีนะ ทำไมเราหาไม่เจอ เพราะมันเป็นซับในหนังหมูมันจะปั๊ม บี เอส ลงไปเลยนะสีน้ำตาลแล้วเป็นฟอนต์วินเทจดูง่ายนะคะฟอนต์ก็จะเป็นฟอนต์วินเทจนะคะเวลา บี เอส เขาก็จะซ่อนอยู่ตามขอบตามหลืบเหมือนกันนะคะ เคยเจอบางบางตัวก็อยู่ตรงนี้บางตัวก็อยู่ด้านข้างอย่างนี้นะคะแต่เนี้ยรู้สึกอยู่ด้านข้างแต่ว่ามันด้วยความมืดก็เลยมองไม่เห็นนะคะ อ่าอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงปลายของปลายซิปนะคะปลายซิปด้านในนี่นะคะ เห็นไหมคะ ฟรอนต์ก็จะเป็นฟรอนต์วินเทจเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ซิปน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะคะแต่เป็นซิปแท้แล้วก็น่าจะเปลี่ยนจากช็อปมาจากญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าตัวซิปเดิมเนี่ยมันน่าจะเป็นหัวซิปวินเทจแต่เนี้ยรู้สึกจะเป็นซิปใหม่หัวซิปวินเทจคือจะเป็นซิปแบบ มียี่ห้อค่ะ เอ่อ เพราะตรงนี้มันน่าจะเปลี่ยนมาตัวรางซิปเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่อาจจะเปลี่ยนมาจากช็อปหรือเปลี่ยนมาจากร้านสปาไม่แน่ใจนะคะรู้ว่าไงว่าเปลี่ยนก็คือรู้ว่ามันไม่ใช่ซิปวินเทจ แต่มันก็เป็นวินเทจแล้วแหละแต่คือมันไม่ใช่วินเทจน่าจะไม่น่าจะใช่ปีหกศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะมันจะเป็นวินเทจรุ่นหลังๆแล้วแต่คือเป็นซิปแท้นะคะ เป็นซิปแท้เป็นซิปแท้ตรงนี้นะคะตัวนี้ก็ไม่มี ดี ซี นะคะง่ายๆไม่มี ดี ซี ก็คือผลิตแค่ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกศูนย์ถึงปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะคะแล้วก็มีผลิตจากรุ่นนั้นก็มาอาจจะมี บี เอส ดี ซี อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวเนี้ย Canvas เขาจะชัดมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรทำอะไรนางได้นะคะตัว canvas เขาจะชัดแต่จะออกเหลืองๆหน่อยนะคะจะไม่ออกเหมือน canvas เอ่อปกติรุ่นใหม่ๆนะคะจะเป็น canvas รุ่นเก่าก็จะออกเหลืองๆนิดนึงมันก็จะมีรุ่นกว่ารุ่นรุ่นเก่ากว่านี้จะเป็นเหลืองๆแล้วก็ตัว canvas ก็จะบางคือเหมือนสปีดี้ด้ายขาวนะมันจะย้วยๆมันจะไม่เป็นทรงสวยถึงจะใส่ที่จัดระเบียบไปแล้วทรงก็ยังไม่สวยนะคะแต่อันนี้คือมันเป็นรุ่นใหม่รุ่นหนึ่งแล้วคือซักเอ่อมันไม่ใช่ด้ายขาวไม่ใช่รุ่นด้ายขาวเป็นรุ่นด้ายสีน้ำตาลแล้วเขาก็ก็สวยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นวินเทจและเป็นอมตะมากอยู่นานทนหลุยรุ่นวินเทจนี่จะดูดีจะใช้ดีใช้ทนแล้วก็ เอ่อตัว canvas จะไม่ค่อยแตกไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆมันจะแตกนะคะถ้าใครเคยใช้เป็นแฟนคลับหลุยแล้วก็คือใช้หลุยมาตลอดจะรู้ดีว่าหลุยรุ่นหลังๆนี้เอ่อด้วยด้วยการที่การผลิตทวนเยอะแล้วก็ การที่เขาขายดีมากขึ้นแล้วก็อาจจะทำไม่ทันก็เลยต้องเร่งแล้วก็คือต้อง อาจจะลดคุณภาพเพราะว่าอย่างตัวตัวอะไหล่เนี่ยคือพอรุ่นใหม่ก็ไม่ใช่ทองเหลืองแล้วก็คือจะเป็น โรเดียมชุบสีทองบางทียังไม่ออกจากช็อปมาเลยก็ ก็คือลอกแล้วลอกดำถลอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นการซื้อไกที่ใช้หลุยก็อย่าไปว่าอาจจะไม่ได้มาหนึ่งจากช็อปแต่ก็อย่าไปมั่นใจอย่าไปตั้งความหวังสูงมากว่าจะได้ของสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีไม่ใช่นะคะเพราะว่าบางทีอาจจะเจอพนักงานจับมีเหงื่อมีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแปรสภาพไปแต่คือตอนซื้อก็พยายามสังเกตแล้วก็ ตรวจให้ดีนะคะเพราะว่า ถ้าเราออกมาแล้วบางทีกลับไปใหม่บางทีบางช็อปก็ไม่ให้เปลี่ยนนะคะอย่างอะไหล่ลอกอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าอะไหล่มันลอกเป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นเรื่องปกติสำหรับเขานะคะแต่สำหรับเราอยากได้มือหนึ่งก็อยากได้ของดีๆใช่ไหมแต่ฉะนั้นก็คือถึงจะซื้อมือหนึ่งคุณก็ต้องตรวจนะ จะสังเกตง่ายๆคือบางคนขนาด คือซื้อมือหนึ่งแต่เขาก็ไม่ซื้อเองเขาจะใช้พวกแม่ค้าไปซื้อให้เหมือนเป็นพวกหิ้วพวกอะไรเงี้ยพวกนี้เขาจะซื้อแล้วเขาจะละเอียดในการดูมากเพราะว่าเขาจับทุกวันเขาจะรู้ข้อด้อยของแต่ละรุ่นนะคะเนาะนี่เรื่องยาวไปถึงเรื่องอื่นละก็รุ่นนี้ก็คือเป็นอย่างนี้นะคะซับในก็เป็นหนังหมูเนาะข้างในก็เป็นช่องใหญ่มากมีช่องหนึ่งช่องใหญ่ๆมากแล้วก็มีช่องซิปหนึ่งช่องนะคะช่องซิปก็ก็ใหญ่พอสมควรนะคะ ก็ใหญ่ก็เป็นซับซับในก็เป็นหนังหมูนะคะเป็นหนังหมู เนี่ยเป็นหนังหมูลุย หายากแล้วนะคะเขาจะสะสมกันแล้วรุ่นนี้เขาก็จะไม่ และด้วยความที่มันเป็นรุ่นวินเทจรุ่นเก่าที่มันไม่ผลิตแล้วเราก็จะหายากนิดหนึ่งก็บางคนที่ใช้ที่ยังไม่ใช่ไม่ใช่แฟนคลับหลุยจริงๆก็ยังไม่รู้ว่าหลุยเออรุ่นเก่าๆรุ่นพวกนี้มีจริงไหมของปลอมหรือเปล่าเพราะมันดูเขาแล้วเหมือนเหมือนของตลาดโรงเกลือมากแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะบอกไว้เลยรุ่นนี้เป็นรุ่นวินเทจหายากมาก ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยออกไปใช้แล้วคือนานๆจะมีคนออกมาใช้เพราะส่วนมากมันจะอยู่ในตู้อยู่ในพิพิธภัณฑ์อยู่ในแบบ ร้านของเก่าอะไรเงี้ยที่เขาเก็บสะสมอยู่ในตู้ส่วนมากก็คือซื้อมาก็คืออยู่ในตู้เนาะเพราะว่ามัน มันพังแล้วพังเลยมันหาใหม่ยากและหาระบายลำบากแล้วก็จะการที่จะเอาไปซ่อมที่ช็อปก็คือพวกนี้อะไรพวกนี้พวกหนังหมูมันก็ไม่น่าจะมีให้ ให้ซ่อมแล้วถ้าไปซ่อมก็คงจะเป็นหนังรุ่นใหม่ออกมาอะไรเงี้ยก็มันก็ดูตลกตลกอีกเดียวหนึ่งก็ยิ่งดูปลอมอีกเนาะเพราะว่ามันไม่รุ่นนี้มันไม่มีในช็อปแต่เราไปซ่อมมาแล้วออกมาแล้วก็ค่าซ่อมแพงมากนะคะท่านผู้ชม ทุกคนจะรู้นะรุ่นนี้เฉพาะค่าเปลี่ยนหูนะเฉพาะเปลี่ยนหูนะเปลี่ยนหูนะน่าจะค่าละหมื่น ช็อปไทยนะเฉพาะเปลี่ยนหูนะไม่ได้เปลี่ยนทั้งใบถ้าเปลี่ยนทั้งใบเปลี่ยนซับในด้วยนี่ก็อีกน่าจะ หลายอยู่เพราะว่า กับด้วยไซส์กระเป๋าที่มันใหญ่แล้วก็ต้องใช้ตัว canvas อีกตัว cowhide เยอะเนาะแต่คือ cowhide รุ่นนี้ในช็อปก็ไม่น่าจะมีเหลือแล้วเพราะว่าบางอย่างบางรุ่นอย่างพวกลายไม้พวกหูอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางรุ่นก็ไม่มีไม่มีอะไรในช็อปแล้วนะคะอย่างอะไรทองเหลืองเนี่ยคือในช็อปก็ไม่ไม่มีแล้วจริงๆไม่น่าจะมีแล้วคือถ้าอยากเอากระเป๋ารุ่นเก่าไปเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนซิปอย่างเนี้ยอย่างใบเนี้ยน่าจะเปลี่ยนซิปมาจากช็อปก็คือก็ไม่มีซิปให้แล้วก็คือเป็นซิปรุ่นใหม่มาแล้ว นะคะอยากไปเปลี่ยนหมุดก็รุ่นหมุดที่เป็นทองเหลืองก็คงไม่มีแล้วเขาเขาคงไม่ไปผลิตมาแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเวลาผลิตก็ผลิตรถใหญ่ๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะรุ่นนี้ก็สังเกตง่ายๆแค่นี้ค่ะแต่คือข้อด้อยของรุ่นนี้คือหมอขอบมุมมันเป็นทุกรุ่นของหลุยที่ขอบมุมจะมีปัญหาทุกรุ่นเพราะเราใช้เนาะซื้อมาใช้เราไม่ได้ซื้อมาเก็บนะคะ นะคะแบบใหญ่มากค่ะใส่ลูกได้เลยอ่ะ เป็นกระเป๋าใส่ลูกได้ถ้าลูกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยลูก ลูกน้อยอ่ะทารกอะไรเงี้ยคือใส่กระเป๋าใบนี้ได้เลยอ่ะ ใส่เด็กได้อ่ะแต่ว่าคือมันก็ มันคงรับน้ำหนักไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ยคือมันนานแล้วเนาะตั้งแต่ปีเจ็ดสิบเนี่ยมันปีสองพันยี่สิบก็ห้าสิบปีเข้าไปแล้วเนาะ ใช่ไหมห้าสิบปีเข้าไปแล้วมันก็ตัวกระเป๋ามันก็ถึงจะสภาพดีแต่ตัวหนังมันก็คุณภาพมันก็ เปื่อยยุ่ยไปแล้วอะไรเนาะ นะคะรุ่นนี้ก็หลุยส์ Sac Weekend นะคะ ก็ฝากไว้นะคะรีวิวนะคะก็รุ่นนี้ก็ไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องวุ่นวายการไปหา ดี ซี นะคะไม่มี ดี ซี น้อยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่า ก็บอกแล้วว่าผลิตตั้งแต่ปี หกสิบถึงเจ็ดสิบ ก็หลุยจะเริ่มมี ดี ซี นะก็น่าจะประมาณ ดี ซี สามตัวก็น่าจะประมาณปี แปดสิบ แปด ที่เห็นคือ แปดสิบ ตั้งแต่ แปดสิบ มานะคะ แปดสิบ แล้วก็ถ้า ดี ซี สี่ตัวก็น่าจะปี เก้าสิบ ขึ้นไปประมาณนี้เพราะว่ามันจะมีปี ดี ซี สามตัวเลขสามตัวนะคะมีเลขสามตัวแล้วก็ ดี ซี สี่ตัวแล้วก็อ่าน V D C V จุด V จุด I จุด E อะไรอย่างเงี้ยคือมันเยอะมันก็เป็นรุ่นฉะนั้นใครยังไม่แม่น ยังดูไม่เป็นก็วินเทจก็ไม่ต้อง ฉะนั้นใครที่ไม่ใช่แฟนคลับหลุยจริงๆก็รุ่นเก่าก็ถ้ายังไม่มั่นใจก็ยังไม่ต้องเล่นแต่ถ้าจะเล่นก็คือแนะนำได้หาได้นะคะก็มีหนังสือนะคะเป็นแคตตาล็อกหลุยราคา หกร้อยห้าสิบบาทนะคะก็ซื้อได้นะคะสั่งซื้อได้ inbox มาซื้อได้นะคะรุ่นนี้จะเป็นแคตตาล็อกรุ่นเก่าเป็นเบอร์เป็นรุ่นเก่าๆนะคะตั้งแต่ก่อนปี สองพันสิบเอ็ด นะคะเป็นกระเป๋าหลุยก่อนปี สองพันสิบเอ็ด ก็จะมีรุ่นนี้นะคะอย่างหลุย Weekend Sac Weekend ก็จะมีนะคะเห็นไหมคะ นี่ ก็จะมีหลุยรุ่นเก่าๆถึงปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็มีพวกรุ่นวินเทจอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนังสือนี้หายากนะคะก็ฝากไปด้วยนะคะใครสนใจก็หกร้อยห้าสิบบาทนะคะรวมส่ง อี เอ็ม เอส นะคะก็ วันนี้ก็ขอลา ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะมีรุ่นวินเทจมารีวิวด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ